ภูผาน้องชายสงกรานต์เคลื่อนไหวแล้ว ภูผาเคลื่อนไหวแล้ว หลังแมทประกาศเลิกพี่ชายเรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้มีชาวเน็ตจำนวนมาก ให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของนางเอกสาวคนสวย สาวแมทภีรนีย์เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ สาวแมทภีรนีย์ได้ออกมาเปิดใจ โดยได้เผยว่าเธอกับหนุ่มสงกรานต์เหลือเพียงสถานะพี่น้องเท่านั้น เลิกตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว ส่วนเขาจะมูฟออนเร็วก็เรื่องของเขา โดยได้เผยว่าทั้งสงกรานต์และคุณพ่อก็คุยมีมาง้อแต่แมทไม่อยากมูฟออนเป็นวงกลม ส่วนไฮโซโพกเป็นแค่พี่น้องกันวันนั้นแค่บังเอิญไปเจอ นอกจากเรื่องหัวใจ แมทยังได้เผยข่าวดีกลับมารับงานละครอีกครั้ง หลังจากหายหน้าไปนาน โดยเธอได้เผยว่าที่ผ่านมาทุกคนจะเข้าใจว่าแมทไม่มีงานเลยไปอยู่ที่นั่น ให้สงกรานต์เลี้ยง แมทไปอยู่ที่นั่นไม่เคยได้รับเงินเดือนหรืออะไร ร้านไอติม แมทก็มีส่วนร่วมเหมือนกัน แมทไม่ได้ทิ้งงานละครไปเพื่อไปอยู่ที่นั่น เดี๋ยวเร็วๆนี้แมทกำลังจะมีละคร มาแน่ๆค่ะ ครั้งนี้ไม่หลอกแล้ว ไม่ถอนแล้วขอโทษด้วยนะคะ บทโอเคนะอ่านไป 5 ตอนแล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่า นี่แหละคนน่าจะชอบ จะชัดเจนเมื่อไหร่สักเดือนพฤษภาคม ตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมงานค่ะ ขอฝากงานด้วยนะคะวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ จะมี MV ของพี่บอลณดลซึ่งแมทจะเล่น MV ฝากติดตามนะคะ ล่าสุดไปแอบส่อง IG หนุ่มภูผาน้องชายสงกรานต์และเป็นแฟนสาวของมิ้นท์ชาลิดาซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของสาวแมท โดยหนุ่มภูผาได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน IG Story คู่กับแฟนสาวสุดน่ารัก ตามปกติ